ครับผม วันนี้ก็มาที่อำเภอขอวังนะครับ มา ช่วยทีมงานทางนี้ดู Cat E สองร้อย บี นี่ครับ มาช่วยปรับแต่ง หัวหน้า พอดี เจ้าของนี่ส่งปั๊มไปซ่อมที่ ทีมงานช่างธงหลักสี่มานะครับ อ่าพ่อหารก็ช่วยมาปรับแต่งมาจูน แล้วก็ แพร control ในส่งไปซ่อมที่ศรีสะเกษมา บอกยังไม่จับก็เลยมาช่วยปรับแต่งกันหน่อย อ่า ช่วยจูนกันหน่อย อ่า ตอนนี้ก็ปรับตามสภาพเครื่องนะครับเพราะว่าเอาไวกว่านี้แล้วก็รู้สึกกาวนาเครื่องจะดีดดีดไม่ทันนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน เครื่อง เอส หก เค นะฮะเนี่ยปั๊มเดิมครับ ทุกอย่างเดิมๆครับรถคันนี้มีระบบตัดไฟ พี แอล วี นะครับ เดี๋ยวให้ออเปอเรเตอร์ ทีมงานทำการทดสอบดูก่อน ว่าเป็นยังไง คือสามารถปรับแต่งให้เร็วแรงกว่านี้ได้นะครับ แต่เครื่องจะติดโหลดนิดนึง โหลดแต่ไม่มีควันนะฮะไม่มีควัน โหลดไม่มีควันนี่ พื้นฐานก็กาวนาไม่ดีด แต่กาวนาดีดสู้อีกสักหน่อยก็กาวนาปั๊มโซล่าเนาะ เพราะถามเจ้าของรถแล้วก็ ไม่ได้เช็คระบบกาวนาปั๊มโซล่านะครับ มีซ่อมเครื่องมาหนึ่งปีที่แล้ว ส่งมาจากทีมงานช่างธงหลักสี่นะครับปั๊มไฮดรอลิกบอกเปลี่ยนปั๊ม pilot มาหนึ่งตัวเปลี่ยนนิ้วแผ่นร้อยนิ้ว บล็อกเพจแลบนะครับ ก็ถือว่าเจ๋วอยู่ พอจะหารก็มาทำการเซต พี แอล วี ใหม่แล้วก็สัญญาณ pilot ใหม่ สัญญาณแรงสูงใหม่นะครับตัวนี้เต็มพิกัดเลยนะครับ หนึ่งหมื่น ปอนด์ที่ตั้งไว้ โอ้โห ตั้งไว้กันสุดจริงๆนะครับเมื่อก่อนนะครับอ่าหนึ่งหมื่นปอนด์นี่ลำบากเครื่องนะครับ พี แอล วี ตัด พี แอล วี ตั้งไว้แค่ห้าสิบนะครับ ห้าสิบ พี เอส ไอ ไม่ถึงร้อย ถ้าสภาพอย่างนี้ก็เครื่องเรารับภาระเลยนะฮะ ก็เลยเซตให้ใหม่แล้วก็ ปั๊มไพลอตก็ตัดไปที่สองร้อยห้าสิบนะครับของเดิม ทำการปรับแต่งขึ้นมาใหม่นะครับ เอาตามสเปคตามสเปค <laughs> รถคันนี้ซื้อมาจากชลบุรีนะครับ สภาพโครงสร้างสวยงามอยู่ฮะ ก็จะเสร็จงานภารกิจปรับแต่ง ด้วย ทีมงานช่างธงหลักสี่นะครับอ่าพ่อใหญ่หานก็เป็น เอฟ ซี กันอยู่ <laughs> เครือข่ายนะครับเดี๋ยวจะได้ส่งปั๊มจากทางนี้ขึ้นไปให้จัดการนะครับเพราะว่าพ่อใหญ่หานก็โอ้โหลำบาก ลำบาก อุปกรณ์ แล้วก็ ทีมงานเบาบางนะครับ เต็มที่ก็จะช่วย การปรับแต่งการจูนกันไป อันนี้ถ้าจะให้จวดจ้าดกว่านี้ก็เหลือเอากาวนาเพิ่มสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่มีควันนะครับ ถ้าได้กาวนาเพิ่มก็เจ๋วเลย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามค่ายสอสังหารกันมา เดี๋ยวเจอกันไฟหน้านะครับ สวัสดีครับผม